อ่ะ คิดเลขเร็วครับ สุ่มโจทย์ครับ พร้อม
อันนี้
เริ่ม อ่ะเฉลย ข้อที่ 1 -134 53 117 -17 -58 -43 -24 15 51 แล้วก็ 6 ครับ -134 53 117 -17 -58 -43 -24 15 51 แล้วก็ 6 ครับ ผ่านไหม ผ่านนะ กลับมาที่เนื้อหาของเราครับ ก่อนที่จะขึ้น เรื่องใหม่ ทวนก่อน เราจะรู้ได้ยังไงนะว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับเลขคณิต นักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นลำดับเลขคณิต จำได้ไหม จะพิสูจน์ยังไงให้ได้รู้ว่าลำดับตัวนี้เป็นลำดับเลขคณิตลูก อย่าไปมองไม่มีอะไรบนจอ ฟังที่ครูถาม รู้ได้ไงว่าลำดับชุดนี้เป็นลำดับเลขคณิต พิสูจน์จากไหนหรือดูจากตัวไหน ที่หนูพูดนั่นแหละคือตัวอะไร คือตัวอะไรเอาพจน์หลัง ลบพจน์หน้านั่นแหละครับคือตัวอะไร สัญลักษณ์คือตัว D ชื่อของเขาคืออะไร ผลต่างร่วมนะครับคือนักเรียนเอาพจน์หลังลบพจน์หน้า โดยที่ต้องเป็นพจน์ที่ติดกันนะครับเมื่อเอาพจน์หลังลบพจน์หน้าแล้วเขามีค่าเท่ากันจึงบอกได้ว่าลำดับชุดนี้เขาเป็นลำดับเลขคณิตนะรู้แล้วว่าเป็นลำดับเลขคณิตเราจะหาพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตได้จากสูตร an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d นะครับคือตัวนี้สำหรับเนื้อเรื่องวันนี้ยังต่อเนื่องกันอยู่ยังใช้อยู่แต่เป็นเรื่องของตัวกลางเลขคณิต ตามบทนิยามบอกว่าถ้าให้ a เล็ก a ใหญ่แล้วก็ b เล็กเป็นลำดับเลขคณิต เราเรียก a ใหญ่ว่าเป็นตัวกลางเลขคณิตของ a กับ b หรือค่าเฉลี่ยเลขคณิตของ a กับ b ไอตัวกลางเลขคณิตเนี่ยที่อยู่ระหว่าง a กับ b เราสามารถหาได้จากเอาตัวหน้าบวกตัวหลังแล้วหาร2นะครับอ่ะมาลองดูกัน จงหาตัวกลางของเลขคณิตระหว่างลบ2กับ12ครับ ตัวหน้าคืออะไรลูก ตัวหน้าคืออะไรนะ ลบ2เขียนสูตรสักนิดนึงแล้วกันเนาะ ไม่ต้องเขียนก็ได้อ่ะตัวหน้าคือ ลบ2บวกกับ12แล้วหาร2ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะ เอาลบก่อนแล้วกันเนาะจะได้ง่ายขึ้นเอาลบ2บวก12ชูมา12นิ้วลบไป2นิ้วเหลือ10หารด้วย2ตอบ5เก่งมากๆเลย นั่นหมายความว่าตัวกลางของเลขคณิตเนี่ยคือ5ครับ อันนี้ทันไหม ผ่านไหมอันนี้ไม่ยากเนาะตามบทนิยามเลยครับอ่ะเพิ่มสเต็ปขึ้นมาอีกนิดนึงครับ จงหาตัวกลางเลขคณิต 11 จำนวน ระหว่าง 25 กับลบ 11 ฟังคำถามครูดีๆครูถามว่าลำดับชุดนี้มีทั้งหมด กี่ตัวหรือกี่พจน์ เอาใหม่ มีตัวกลางเลขคณิตอยู่ 11 จำนวนอยู่ระหว่าง 25 กับลบ 11 ครูถามว่า ลำดับชุดนี้มีทั้งหมดกี่พจน์มีทั้งหมดกี่ตัว ไม่ใช่ 2ไม่ใช่ 11 เท่าไหร่นะ ไม่ใช่ 25 เท่าไหร่นะ 10 ทำไมถึงเป็น 13ถูกต้องเขาบอกว่า จงหาตัวกลางเลขคณิต 11 จำนวนคือตรงกลางเขาอะมี 11 จำนวน 11 จำนวน อยู่ระหว่าง 25 กับลบ 11 ตรงกลาง 11 บวกข้างหน้าบวกข้างหลังกลายเป็น 13 จำนวน ทันไหมครับเขาถามหาไอ้11 จำนวนตรงกลางนั่นแหละมีตัวเลขอะไรบ้าง นะครับดังนั้นถ้าเรารู้ลักษณะแบบนี้เรารู้พจน์ที่1ไหม คือ 25 เก่งมาก รู้อะไรอีก พจน์ที่ พจน์ที่ 13นะครับพจน์ที่ 13ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ 11และเขาบอกเลยว่าเขาเป็นอะไร ตัวกลางของเลขคณิตครับเขาเป็นตัวกลางของเลขคณิต นั่นหมายความว่า เราต้องหาค่า d ให้ได้เพื่อหาตัวกลางของเขาถูกไหม ต้องหาค่า d ให้ได้ นะครับ ดังนั้นเราก็จะหาได้จากพจน์ทั่วไปของลำดับเลขคณิตที่มีสูตรว่า an เท่ากับ a 1บวก n ลบ1คูณ d เรารู้อะไรบ้างเรารู้พจน์1เรารู้พจน์ที่13ถูกไหมครับเราเอาพจน์ที่13มาคิดครับเพื่อหาค่า d ครับ เรารู้พจน์ที่13 a 1รู้ค่าไหม รู้คือ25บวก n รู้ไหมลูก รู้คือ พจน์ที่13คือ13ลบ1คูณ d d คือสิ่งที่เราถามหา a 13รู้ค่าไหมครับ เท่าไหร่ครับลูกลบ11แทนค่าลงไป เลยเท่ากับ25บวก13ลบ1 12คูณ d หรือ 12d ทำไงต่อจ๊ะ ย้ายข้างย้ายอะไรไป ย้าย25ไปครับหรือนำลบ25บวกเข้าทั้งสองข้างหรือย้าย25ไปลบนั่นแหละ เราจะได้ลบ11ลบ25เท่ากับ 12d ขออนุญาตใช้คุณสมบัติการสลับที่ เราจะได้ 12d เท่ากับลบ11ลบ25ลูกลบ36ทำไงต่อ ย้าย12ไป หารหรือนำเศษ1ส่วน12คูณเข้าทั้งสองข้าง ได้ลบ36ส่วน12เท่าไหร่ลูกลบ3รู้ดียัง รู้ดีแล้วรู้ดีอีกแล้วนะ รู้ดีตลอดรู้ค่าดีแล้วก็คือเป็นลบ3อ่ะทีนี้เราก็จะได้ลำดับเลขคณิตครับ เป็นอะไรได้บ้างตัวแรกคือ25ตัวถัดไปทำไงครับเอาไปทำอะไรกับ ค่าดีบวกกับค่าดีก็เป็น25บวกลบ3เหลือ22ตัวถัดไป19ถัดไป16ต่อไป13ต่ออีก10ต่ออีก เท่าไหร่7ต่ออีก4ไปเรื่อยๆเลยจ้า1ลบ2ลบ5ลบ8ลบ11พอยัง พอแล้วเพราะอะไร เพราะเขาอยู่ระหว่าง25กับลบ11ตามโจทย์ที่ให้มานะครับดังนั้นเรามาดูซิตัวตรงกลางต้องมี11จำนวนครบ11จำนวนไหมนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ครบไหมครับครบอยู่ระหว่าง25กับลบ11ดังนั้นตัวตรงกลางของเราหรือ11จำนวนของเราตามที่โจทย์ถามหาก็จะมี22 9ขอไปครับ22 19 16 13 10 7 4 1ลบ2ลบ5และลบ8ครับ นี่คือคำตอบ เรียบร้อยครับ อยากก๊อปปี้วางได้บ้าง อ่ะ มีใครสงสัยตรงไหนครับถาม อันนี้คือในเรื่องของตัวกลางของเลขคณิตครับ มีประมาณนี้โอเคไหม ถ้าโอเคลองทำแบบฝึกหัดครับเอาไป2ข้อพอข้อ1และข้อ2 2ข้อนะครับ โอเค